กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับความเข้าใจในศิลปะไทยนะครับหรือประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทยนะครับก็ผมได้นำเสนอมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะฮะในตั้งแต่สมัยทวารวดีตอนนี้ก็มาถึงสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ถึงจะเป็นสมัยสุดท้ายนะครับขอเริ่มต้นที่สมัยอยุธยาก่อนนะครับศิลปะสมัยอยุธยานะครับอันนี้ก็ใกล้ตัวเรามากแล้วนะฮะก็จะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้านะฮะปลายปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าจนมาถึง ตอนเสียกรุงนะฮะสองพันสามร้อยสิบนะครับก็ประวัติศาสตร์อยุธยาสี่ร้อยปีนะฮะในการศึกษาศิลปะอยุธยาเนี่ยท่านใกล้ตัวเนี่ยคงคงทราบนะฮะส่วนใหญ่เราก็จะมีการแบ่งออกเป็นสามยุคนะฮะเนื่องจากช่วงเวลายาวนานมากสี่ร้อยกว่าปีเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามยุคแบ่งตามลักษณะวิวัฒนาการทางด้านรูปแบบของของศิลปะนะเพราะฉะนั้นโดยหลักที่เขาใช้ในการแบ่งเขาใช้ตัวการเปลี่ยนแปลงของตัวสถาปัตยกรรมซึ่งมันอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ด้วยนิดหน่อยนะครับแต่โดยหลักเนี่ยเขาใช้สถาปัตย์ในการแบ่ง คือยุคต้นเนี่ยนะฮะในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยสิบเก้าปลายสิบเก้าถึงปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยฮะก็จะเป็นนิยมสร้างปรางเป็นหลักนะครับส่วนระยะที่สองเนี่ยอยุธยาตอนกลางเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจนมาถึงปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองนะฮะ ส่วนใหญ่ในช่วงกลางในยุค อยุธยาตอนกลางเนี่ยจะมีการสร้างเจดีย์รูปแบบใหม่เกิดขึ้นสองรูปแบบก็คือเจดีย์ทรงระฆังกับเจดีย์ในสายของเจดีย์เพิ่มมุมย่อมุมนะครับก็เกิดขึ้นในช่วงยุคกลางและยังมีเรื่องของพุทธรูปที่ประกอบด้วยเช่นมีการสร้างพระรูปทรงเครื่องน้อยเกิดขึ้นอะไรเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นอยุธยาตอนกลางส่วนอยุธยาตอนตอนปลายเนี่ยเราจะเริ่มนับตั้งแต่เปลี่ยนราชวงศ์ใหม่ในสมัยของพระเจ้าปราสาททองนะในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองเนี่ยนะฮะก็จะเกิดงาน ศิลปะขึ้นนะฮะแต่ยุคอยุธยาตอนปลายเนี่ยนะฮะจะมีรูปแบบของเจดีย์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือพวกเจดีย์ทรงเครื่องนะฮะที่เกิดขึ้นใหม่แต่เขาถือว่าเป็นยุคของการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นหลักนะฮะโดยเฉพาะในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของแต่ละยุคนะฮะในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยถือว่าอยุธยาเนี่ยที่บอกว่าอยุธยามาจากไหนคนอยุธยามาจากไหนพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนนะ ถ้าเราย้อนไปดูว่าผมได้พูดไว้ในสมัยลพบุรีเนี่ยจะพบว่า งานศิลปะของอยุธยาตอนต้นเนี่ยมันจะสืบทอดมาจากสมัยลพบุรีจากเมืองลพบุรี นะเราดูได้จากอย่างแรกคือปราง กับพระพุทธรูปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นงานที่ต่อเนื่องมาจากสมัยลพบุรีฉะนั้นกลุ่มคนที่มาเนี่ยอาจจะมาจากอพยพมาจากทางลพบุรีก็ได้แล้วมาสถาปนากรุงศรีอยุธยานี้ขึ้นนะฮะ ตัวรูปแบบที่เป็นหลักของงานสถาปัตย์ก็คือปรางนะเจดีย์ทรงปรางแต่อย่าลืมว่าในช่วงต้นเนี่ยนะฮะถ้าเราดูจาก ตัวเจดีย์เนี่ยเราจะพบว่าไม่ได้มีแค่ปรางนะฮะมีทั้งเจดีย์ทรงปราสาทยอดเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานแปดเหลี่ยมซึ่งถ้าเราสืบค้นดูแล้วเนี่ยเจดีย์กลุ่มนี้นะทั้งทรงปราสาทยอดและเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานแปดเหลี่ยมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสายของสรรบุรีสุพรรณบุรีนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัยก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่ากลุ่มเจดีย์ในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยมีทั้งเจดีย์ทรงปรางที่น่าจะมาจากกลุ่มคนจากสายลพบุรีนะฮะกลุ่มทรงปราสาทยอดเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยมาจากสรรบุรีสุพรรณบุรีกลุ่มเจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัยก็เห็นว่า มี กลุ่มคนจากทั้งลพบุรีจากสุโขทัยจากสรรบุรีสุพรรณบุรีอาจจะมาอยู่ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทของอยุธยาที่มีอำนาจขึ้นแล้วก็ผนวกดินแดนต่างๆให้มาอยู่ในขอบเขตของตัวเองก็ได้เพราะช่วงนี้อยุธยาก็ไปผนวกสุโขทัยมาไว้ในดินแดนของตัวเองแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างของงานศิลปะที่จะสะท้อนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ได้นะครับกับหลักฐานที่เป็นพระพุทธรูปในระยะแรกเนี่ยนะก็คืออยุธยาตอนต้นเนี่ยนะฮะชัดเจนมากก็คือเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลมาจาก ทางสาย ลพบุรีนะฮะกับอิทธิพลสุโขทัยที่มาปนกันที่เรารู้จักกันดีคือพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่สองกับอู่ทองรุ่นที่สามเนี่ยนะฮะงั้นอู่ทองรุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็น งานที่สืบทอดมาจากอู่ทองรุ่นที่หนึ่งก็คือมาจากอิทธิพลเขมรผ่านสมัยลพบุรีมานี่คือช่วงต้นๆของอยุธยาจริงๆเราจะเห็นได้ว่าฝีมือช่างอย่างเช่นข้อสังเกตก็คือยังมีพระพักตร์สี่เหลี่ยมหน้าเคร่งขรึมนะฮะมีไรพระศกขมวดพระเกศาเล็กรัศมีเป็นเปลวสังคติยาวฐาน หน้ากระดานเว้าเป็นร่องบางครั้งมีทำแข้งคมอะไรเงี้ยก็จะเป็น รูปแบบที่ถ่ายทอดมาจากทางสมัยลพบุรีนะฮะเป็นอู่ทองรุ่นที่สองวิธีดูอู่ทองรุ่นที่สองกับอู่ทองรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจริงๆก็จะเหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกันแข้งคมเหมือนกันต่างที่อู่ทองหนึ่งเนี่ยยังไม่ทำรัศมีเป็นเปลวยังเป็น กรวยสามเหลี่ยมหรืออาจจะมีรัศมีเป็นดอกบัวตูมเล็กๆเนี่ยเกิดขึ้นนะแต่ถ้าอู่ทองสองเมื่อไหร่เนี่ยคือรัศมีเป็นเปลวแล้ว ความหมายของรัศมีเป็นเปลวเนี่ยคือได้รับอิทธิพลมาจาก ลังกาอาจจะผ่านสุโขทัยมาแล้วเพราะฉะนั้นแต่เดิมกำหนดว่าอู่ทองสองเนี่ยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่น่าจะใช่นะเพราะฉะนั้นอู่ทองสองเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ อาจจะไปปลาย สิบเก้า มาจนถึงต้น ยี่สิบ เนี่ยได้ส่วนอู่ทองรุ่นที่สามเนี่ยมีรูปแบบโดยรวมเนี่ย ใกล้เคียงกับอู่ทองรุ่นที่สองนะทั้งฐานหน้ากระดานว่าเป็นร่องแข้งคมสังคติยาวรัศมีเป็นเปลวขมวดพระเกศาเล็กมีไรพระศกอะไรเนี่ยแต่หน้าพระพักตร์เนี่ยนะพระพักตร์อู่ทองสามเนี่ยจะเป็นรูปไข่แบบสุโขทัย นะพระเนตรเรียวนะฮะ พระโอษฐ์อยากเป็นคลื่นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คืออิทธิพลที่ลงมาจากสุโขทัยเราก็จะกำหนดอายุว่าอยู่ในช่วงกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ เมื่อ อิทธิพลสุโขทัยลงมาชัดเจนมากก็คือในช่วงสมเด็จเจ้าสามพระยานะเราพบมากในกรุพระปรางวัดราชบูรณะเนี่ยเราจะพบ เปอร์เซ็นต์จาก การพบพระพุทธรูปในกรุพระปรางวัดราชบูรณะเนี่ยบอก ความนิยมบางอย่างได้อย่างเช่นพบอู่ทองหนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อู่ทองสองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อู่ทองสามเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น แสดงให้เห็นว่าในช่วงของ สมเด็จเจ้าสามพระยาเนี่ยนะมีความนิยมในการสร้างอู่ทองรุ่นที่สองนี่ก็ยังมีอยู่นะแต่เริ่มมากขึ้นเมื่อมีก็คืออู่ทองรุ่นที่สามเพราะมีความสัมพันธ์กับสุโขทัยมากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็บอกได้ระดับหนึ่งนะครับในส่วนของอยุธยาตอนกลางเนี่ย นะความชัดเจนมากของรูปแบบศิลปะเนี่ยคือ วิวัฒนาการของ การสร้างเจดีย์และพระพุทธรูปนะเห็นได้ว่ายุคต้นนั้นมีความหลากหลายของของงานช่างนะทั้งลพบุรีทั้งสายสุพรรณบุรีสุโขทัยแต่พอมาถึงยุคกลางเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะของ อยุธยาแท้นะผมจะเรียกว่าอยุธยาแท้เช่นการเกิดเจดีย์ทรงระฆังแบบ ใหม่เกิดขึ้นแบบอยุธยาแท้ๆเช่นเขาใช้ มาลัยเถารองรับองค์ระฆังการมีเสาหารหรือปล้องไฉนมีจังหวะห่างอะไรเนี่ยก็เป็นรูปแบบที่พัฒนาต่อมาจากสุโขทัยสุโขทัยใช้บัวถลาก็คือบัวคว่ำอย่างเดียวแต่อยุธยาใช้เป็นลูกแก้วสามวงรองรับองค์ระฆังซึ่งเรียกว่ามาลัยเถา เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นแล้วก็การมีเสาหารล้อมรอบก้านฉัตรอันนี้ก็เกิดขึ้นในศิลปะอยุธยาถือเป็นรูปแบบเฉพาะที่เกิดขึ้นนะในสมัยอยุธยาอาจจะเกิดขึ้นรุ่นปลายปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงต้น ยี่สิบเอ็ด หรืออาจจะอยู่ในช่วงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะ กับเจดีย์อีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นเอกลักษณ์ของ ศิลปะอยุธยาก็คือกลุ่มเจดีย์ที่เรียกว่าเพิ่มมุมหรือใครจะเรียกย่อมุมก็ได้นะฮะก็คือเจดีย์ศรีสุริโยไทยเนี่ยขอให้นึกถึงเจดีย์ศรีสุริโยไทยที่เกิดขึ้นนะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยอันนี้ถือเป็นรูปแบบเฉพาะที่ช่างอยุธยาคิดแต่โดยพื้นฐานของการนำศิลปะ ของที่อื่นมาผสมผสานกันอย่างเช่นส่วนฐานก็อาจจะมีของล้านนาของเขมรการทำเพิ่มมุม ที่องค์ระฆังอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากปราง หรือส่วนรองรับองค์ระฆังอาจจะอิทธิพลล้านนาอะไรเงี้ยแต่ส่วนยอดเนี่ยฮะมีปล้องไฉนมีก้านฉัตรมีเสาหารอะไรเนี่ยก็เอามาจากเจดีย์ทรงระฆัง ที่อยุธยาคิดขึ้นนะในในช่วงอยุธยาตอนกลางนี้เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นเอกลักษณ์ของช่างอยุธยาที่เกิดขึ้น ตัวศิลปะพระพุทธรูปก็เหมือนกันนะพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีรูปแบบเฉพาะที่อาจจะถ่ายทอดมาจากกลุ่มที่เป็นอิทธิพลสุโขทัยก็ได้และมาพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างเช่นการทำพระพุทธรูป ยืนนะแสดงปางประธานภัย นะ ก็จะมีพระพักตร์ที่เป็นแบบอยุธยาใช่ไม่ทำเป็นรูปไข่ไม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบเขมรไม่รูปไข่แบบสุโขทัยแต่จะเป็นพระพักตร์กลมแป้น แบบอยุธยาแท้หรือการทำพระเนตรพระโอษฐ์ ที่มีลักษณะเฉพาะเนี่ยนะฮะขบวนเกศาเล็กเนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปแบบเฉพาะของ พุทธรูปในสมัยอยุธยาตอนกลางหรือเป็นอยุธยาแท้ ส่วนที่ถือเป็นเอกลักษณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือการทำพระพุทธรูปทรงเครื่องอันนี้ ในศิลปะอื่นเนี่ยไม่มีนะเพราะฉะนั้น อยุธยาน่าจะได้ อิทธิพลทั้งรูปแบบและแนวความคิดเนี่ยมาจากศิลปะ ล้านนาเพราะว่าล้านนาเริ่มทำในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะนั้นอยุธยาน่าจะเริ่มทำพุทธรูปทรงเครื่องนะฮะโดยมีอิทธิพลมาจากทางล้านนาผสมผสานกับรูปแบบศิลปะจากสุโขทัยนะส่วนคติก็น่าจะมาจากทางล้านนานะเราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นคติที่เกิดขึ้นอย่างใหม่ก็คือปางทรมานพญามหาชมพูนะที่ กล่าวถึงพระพุทธเจ้านะเนรมิตพระองค์ทรงเครื่องเพื่อเทศนา โปรดพญามหาชมพูเนี่ยที่เป็นกษัตริย์ที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิที่ไม่ค่อยฟังใครอะไรเงี้ยท่านก็เนรมิตพระองค์และทรงเครื่อง เพื่อเทศนาโปรดเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่มาของการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางที่เราเรียกว่าทรงเครื่องน้อยนะฮะเพราะว่ารูปแบบและคติเนี้ยจะไปนิยมอีกครั้งหนึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลายแต่จะเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นทรงเครื่องอย่างใหญ่ที่เราเรียกว่าพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่หรือทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดิที่เป็นสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักๆของสมัยอยุธยาตอนกลางนะนอกจากนั้นยังพบ อิทธิพลล้านนาเช่นการทำพุทธรูปขัดสมาธิเพชรการทำพุทธรูปที่มีฐานสิงห์อะไรเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางเนี่ยก็จะมีความนิยมที่หลากหลายเกิดขึ้นนะแต่ที่สำคัญก็คือมีลักษณะที่เป็นรูปแบบเฉพาะของอยุธยาอย่างแท้จริงนะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับทีนี้มาถึงอยุธยาตอนปลายเนี่ยนะฮะอยุธยาตอนปลายเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นยุคของการบูรณะปฏิสังขรณ์นะหลักฐานส่วนใหญ่นะอย่างเช่นสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยจะกล่าวถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์ทีนี้งานที่ยิ่งใหญ่ถ้าเรานึกถึงว่าในสมัยของพระเจ้าปราสาททองสร้างวัดไชยวัฒนารามเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการย้อน ย้อนทั้งเรื่องรูปแบบและคติที่สร้างวัดชัยถือว่า สร้างขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เหมือนกับต้องการจะสร้างศูนย์กลางจักรวาลแห่งใหม่ เลยย้อนกลับไปเอาปราง เจดีย์ประจำมุมหรือการสร้างระเบียงคดกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งอาจจะมีแนวความคิดของความเป็นศูนย์กลางจักรวาลเขาพระสุเมรุอะไรเกิดขึ้นในในยุคนี้ถือเป็นการย้อนยุคก็แล้วกันนะแต่ตัวรูปแบบ ของเจดีย์ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็จะเป็นเจดีย์ที่ พัฒนาต่อมาจากเจดีย์เพิ่มมุมย่อมุมนะแล้วมาพัฒนาเป็นเจดีย์ทรงเครื่องนะก็จะมีรูปแบบเฉพาะที่เกิดขึ้นนะก็จะมีการทำบัวทรงครุ่มรองรับวงระฆังแล้วก็ส่วนยอดของเจดีย์ก็จะเป็นบัวทรงครุ่มเถานะ เนี่ยก็จะมีลักษณะ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายและเป็นเป็นรูปแบบที่นิยมมากแต่เราจะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเจดีย์ขนาดเล็กที่สร้างขึ้นนะเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับส่วนพระพุทธรูปอันนี้ถือเป็นลักษณะเด่นของสมัยอยุธยาตอนตอนปลายก็คือการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ ทรงเครื่องอย่างใหญ่ หรือถ้าเรียกให้ถูกก็คือการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดินั่นเองอย่างที่บอกแล้วว่าการเกิดขึ้นนะฮะรูปแบบและคติน่าจะเกิดตั้งแต่อยุธยาตอนกลางแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากล้านนานะฮะพอมาถึงตอนปลายเนี่ย มีการเปลี่ยนเครื่องทรงให้มากขึ้นอย่างเช่นแต่เดิมของในสมัยอยุธยาตอนกลางจะเป็นมงกุฎแบบเทวดาเตี้ยๆธรรมดาแต่ในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยจะเป็น พระมหามงกุฎก็คือพระมหาพิชัยมงกุฎคล้ายๆกับพระมหามงกุฎของพระมหากษัตริย์เลยนะฮะแล้วก็มีกลองสอทับทรวงสังวานหรือตามนิ้วพระหัตถ์พระบาทอะไรเนี่ย ทรงเครื่องทั้งหมดก็แสดงเห็นว่าน่าจะสร้างตามคติของการ เนรมิตพระองค์ทรงเครื่องให้มากนะฮะเพื่อเทศนาโปรดพญามหาชมพูคือสร้างตามคติของชมพูบดีสูตรนั่นเองนะฮะตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือพระพุทธรูปที่อยู่ที่ เมนนะฮะเมนทิศเมนมุมนะฮะวัดชัยวัฒนารามหรือที่ วัดหน้าพระเมรุอย่างเงี้ยที่เราถือว่าน่าจะเป็นสันนิษฐานนะว่าที่วัดหน้าพระเมรุเอ้ที่วัดชัยวัฒนารามอันนั้นแน่นอนมีหลักฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททองนะฮะส่วนที่วัดหน้าพระเมรุก็มีรูปแบบเดียวกันก็คิดว่าน่าจะสร้างโดย อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญของพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ส่วนงานศิลปะในสมัยอยุธยาเนี่ยนะยังมีความหลากหลายของงานช่างเนี่ยเยอะมากนะอย่างเช่นเรื่องของงานประณีตศิลป์เนี่ยเราถือว่าอยุธยาเนี่ยเป็น งานศิลปะที่อยู่ในบนบนพื้นที่ราบเพราะฉะนั้นวัสดุในการก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอิฐเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะประดับตกแต่งก็คืองานปูนปั้น งานปูนปั้นในสมัยอยุธยาจึง มีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็เป็นตัวที่บอก ถึงวิวัฒนาการของลวดลายในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้ดีมากนะอย่างเช่นตัวอย่างของงานปูนปั้นประดับปรางอย่างเงี้ย ในยุคต้นๆเนี่ยก็จะเป็นอิทธิพลที่สืบต่อมาจากเขมร ถ้ามีความใกล้เคียงกับเขมรหรือลพบุรีอย่างเงี้ยฮะก็จะถือเป็นยุคต้นๆและหลังจากนั้นทั้งรูปแบบและลวดลายก็จะพัฒนาเป็น งานช่างไทยมากขึ้น มีงานช่างจีนอิทธิพลใบไม้ดอกไม้ลวดลายเครือ ลายพันธุ์พฤกษาเนี่ยจากจีนก็เข้ามาแทรกนะแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นตอนปลายก็จะเป็นลักษณะของลวดลายในสมัยอยุธยาตอนปลายอย่างแท้จริงอย่างเช่นลายกนกนะลายช่อหางโตอะไรอย่างเงี้ยก็จะถือเป็นตัวอย่างของวิวัฒนาการของลวดลาย ที่เราเอามาใช้กำหนดอายุได้นะชัดเจนมากนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือของพวกงานเครื่องไม้อย่างเงี้ยพวกบานประตูไม้พวกทวารบาลต่างๆอันนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของช่างสมัยอยุธยาที่ทำได้ยากอย่างวิจิตรงดงามนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือจิตรกรรมนะจิตรกรรม ฝาผนังในสมัยอยุธยานะจริงๆเราพบตั้งแต่ สมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะตามคูหาปรางต่างๆแต่ก็เหลือหลักฐานน้อยมากแล้วนะตอนกลางเนี่ยไม่ค่อยเหลือหลักฐานเท่าไหร่นะฮะเรามาพบงานจิตรกรรมอีกสมัยหนึ่งที่เหลือหลักฐานอยู่พอให้เราศึกษาได้คือสมัยอยุธยาตอนปลายนะ ถือเป็นลักษณะเฉพาะ ของงานนะฮะจิตรกรรมสมัยอยุธยาอย่างเช่นที่ พระตำหนักพุทธโฆษาจารย์นะหรือกลุ่มงานช่างที่เพชรบุรีอย่างเงี้ยฮะก็ถือเป็นอยุธยาตอนปลายที่ที่เหลือหลักฐานให้เราศึกษานะในส่วนที่เราจะศึกษาได้นอกจากรูปแบบ เราก็สามารถศึกษาเรื่องราวนะในงานจิตรกรรมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาดกพุทธประวัติรวมทั้งองค์ประกอบของการเขียนจิตรกรรมเช่นการเขียนภาพไตรภูมิโลกสันฐานหรือ ฉากมารผจญหรือพวกภาพเทพชุมนุมอะไรเงี้ยเราก็แสดงให้เห็นถึง ลักษณะเฉพาะของจิตรกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายซึ่งจะมีอิทธิพลต่อศิลปะรัตนโกสินทร์ในตอนต้นได้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นงานพวกประณีตศิลป์อื่นๆเช่นพวกเครื่องทองเครื่องมุกหรือลายรดน้ำเนี่ย ลงรักปิดทอง งานไม้แกะสลักลวดลายต่างๆนั่นถือเป็นงานอยุธยาเนี่ยที่เป็น ศิลปะพวกงานประณีตศิลป์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญมากของงานช่างไทยเลยนะฮะแล้วก็เหลือหลักฐานอยู่ค่อนข้างน้อยมากนะเพราะว่าเราถือว่ายุคอยุธยาตอนปลายเนี่ย นะเนื่องจากเขาไม่ค่อยสร้างอะไรใหญ่โตเนี่ยแต่งานศิลปะเนี่ยจะมาปรากฏอยู่ในพวกงานประณีตศิลป์เนี่ยนะ จึงถือเป็นลักษณะเฉพาะเช่น ลวดลายลายรดน้ำเนี่ยที่มีพัฒนาการ ที่เป็นอิสระมากอย่างเช่นตัวอย่างของตู้พระธรรมที่วัดเซิงหวายอย่างเงี้ยหรือบานประตูมุกจากวัดบรมพุทธารามนะอันนี้คือตัวอย่างนะฮะคร่าวๆนะครับของงานศิลปะสมัยอยุธยานะครับซึ่งก็มีหลายยุคนะเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากเพราะฉะนั้นผมก็มีหนังสือมาแนะนำอีกนะครับเกี่ยวกับอยุธยานะฮะคือถ้าจะอ่านศิลปะอยุธยาจริงๆต้องไปอ่านผลงานของศาสตราจารย์เกียรติคุณดรสันติเล็กสุขุมนะฮะซึ่งจะทำวิจัยเกี่ยวกับอยุธยาไว้มากนะครับถ้าแต่ถ้าจะอ่านหนังสือนำเที่ยวนำชมวัดต่างๆนะฮะก็มีคู่มือนำชมศิลปกรรมโบราณในอยุธยานะครับก็พิมพ์โดยสำนักพิมพ์เมืองโบราณนะครับก็ฝากติดตามอ่านได้นะครับ